หนูเป็นแม่ไม้ลูกติดนะครับทำไงให้เขาเลือกเรานะครับอันนี้เดี๋ยวอัปเดตกันนะครับมันเป็นศาสตร์การบริหารครอบครัวเพราะคนที่คุณต้องเข้าใจวิธีการคิด ของอีกฝั่งถ้าอยากชนะนะจำความครูของครูคมไว้ครับว่า จงชนะด้วยความรู้ที่เหนือกว่าหมายความอะไรครับคนที่เป็นแม่ไม้ลูกติดเนี่ย ผู้ชายจะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโง่ ที่ขอไปนะครูพูดตรงๆนะเขาจะรู้เขาจะมีความคิด question อันนี้ว่า ฉันโง่หรือเปล่าเนี่ยที่ต้องมา รับภาระนะครับเขามีลูกอยู่แล้วด้วย เขาอาจจะอุปมาเหมือนกับว่าเราเป็นผู้หญิงมือสองอะไรก็ตามแต่แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นแต่เพียงแต่ว่าค่านิยมของสังคมจะรู้สึกว่าคนที่เคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า เรามีคุณค่าน้อยลง ในความคิดของอีกฝั่งคุณเห็นไหมว่าพอครูแกะให้ดูว่าอ๋อเขาคิดว่าเรามีคุณค่าน้อยลง เขาคิดว่าคนที่ โสดคนที่ไม่เคยผ่านการมีครอบครัวมีคุณค่ามากกว่าทั้งทั้งที่จริงๆแล้ว เขาไม่เห็นว่าไอ้คนที่ไม่ผ่านการมีครอบครัวแต่เขาอาจจะมีแฟนมาเป็นร้อยคนแล้วก็ได้เขาอาจจะล่าแต้มก็ได้แต่เขาไม่รู้ไงครับแต่ความคิดของมนุษย์เขาคิดแบบนี้ คุณต้องเข้าใจอันนี้ก่อนว่าเขาเขามองว่าคุณค่าของเราเนี่ยค่อนข้าง น้อยกว่า นะครับอันนี้คือความคิดอันที่สอง เขาคิดว่าเราจะมีภาระด้วยหรือเปล่าเอาลูกไปให้เขาช่วยเลี้ยงดูด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะต้องส่งเสียเสียเงินเสียทองต่างๆด้วยหรือเปล่านี่คือความคิดของเขาครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องแก้ความคิดอันนี้ครับ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเราแม้ว่าเคยผ่านการมีครอบครัวมาแล้วก็ตาม แต่ฉันมีคุณค่าเหนือกว่าผู้หญิง ที่คุณเคยพบเจอมา คุณต้องทำให้เขารู้สึกอันนี้ทำให้เขารู้สึก ไอ้เรื่องของความจริงฉันมีคุณค่ามากน้อยขนาดไหนอันนี้ครูไม่พูดถึง คุณแค่ทำให้เขารู้สึก นะครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไปขยี้กันนะครับอยู่ใน Love จี พี เอส นะครับอันนี้นะครูยังก็พูดไม่ถนัดปากแล้วครับเพราะชื่อยังไม่ทันได้ตั้งมาเลยครับ <laughs> แต่ แต่มันมีเรื่องนี้ที่ที่คุณต้องดิวเพียงแต่ครูครูพยายามหาชื่ออยู่นะครับเข้าไหมแต่มันไม่โดนนะครับอยากให้ครูอยากให้ครูพูดชื่อคอร์สแล้วเนี่ยพวกเราโอ้ย get เลยเพราะทุกคอร์สเนี่ยชื่อไหนก็ตามแต่คุณไม่เคยงงเลยไงนะครับเข้าไหมครับนะ